Salut YouTube สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะ การกล่าวคำขอโทษนะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ มีคำไหนให้เลือกใช้บ้างนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ คำแรกเลยนะคะ คือคำว่า je suis désolé je suis désolé ถ้าเกิดว่าคนที่พูดนะคะเป็นผู้หญิงนะคะ เราจะต้องมีการอักกอด้วยนะคะ ก็คือการเติมเออลงไปนะคะ ถ้าการที่เราพูดคำว่า je suis désolé อาจจะดูแบบเบาไปนิดหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ความผิดของเราอ่ะเป็นความผิดค่อนข้างร้ายแรงนะคะ สมมุติว่าบังเอิญคุณนะคะไปทำแก้วนะคะ หรือว่าจานชามที่แบบแสนรักของเพื่อนคุณนะคะ คุณทำแตกเลยนะคะ แล้วทีนี้คุณก็ขาดการที่จะพูดว่า je suis désolé อย่างเงี้ยมันเบาไปนิดนึงนะคะ ให้เราเติมคำ adjective เข้าไปอีกนะคะ ให้มันดูแบบว่าเฮ้ยฉันขอโทษจริงๆนะคะ ขอโทษแบบสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขวัญจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เราสามารถใช้คำว่า je suis vraiment désolé je suis vraiment désolé นะคะ คือฉันขอโทษมากๆเลยนะคะ หรือคำว่า je suis sincèrement désolé je suis sincèrement désolé นะคะ หรือเราสามารถใช้ได้ด้วยอีกเหมือนกันนะคะคำว่า je suis tellement désolé je suis tellement désolé นะคะ หรือเราจะใช้คำว่า je suis profondément désolé je suis profondément désolé นะคะ ก็คือว่าฉันขอโทษมากๆเลยนะคะ ขอโทษแบบสุดจิตสุดใจเลย เพราะว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกัน ในกรณีที่เราแบบขอโทษแบบสุดๆนะคะ ต่อมาคำที่สองนะคะ คือคำว่า désolé désolé คือคำนี้นะคะ เราก็ก็คือความหมายก็คล้ายๆ je suis désolé นั่นแหละแต่มันดูมีความทางการแบบน้อยลงมานะคะ เราสามารถที่จะใช้กับเพื่อนของเรานะคะ หรือคนที่เราพูดด้วยนะคะ เป็นเอ่อเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่า เป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้คำว่า désolé อย่างเดียวก็ได้นะคะ ต่อมาคำที่สามนะคะคำว่า pardon pardon คำว่า pardon นะคะ เราในภาษาอังกฤษก็คือ pardon pardon นะคะ คำว่า pardon นะคะ เราก็ใช้ได้ในจริงๆก็ใช้ขอโทษทั่วๆไปได้เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมุตินะคะเราจะไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ หรือว่าเมโทรนั่นเองนะคะ แล้วที่นี่มีคนแบบเดินควักไขว่เยอะแยะมากมายนะคะ เราก็แบบรีบมากเลยนะคะกำลังจะไปสายแล้วนะคะ เราก็ใช้คำว่า pardon นะคะ ขอทางไปนิดนึงนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน หรือในกรณีที่เราแบบคุยกับเพื่อนเราอยู่นะคะ แล้วเราไม่ได้ยินในสิ่งที่เขาพูดถึง หรือเราฟังแล้วเราไม่เข้าใจนะคะ เราจะถามเขาว่าเฮ้ยพูดอีกรอบนึงนะคะ หรือว่าช่วยอธิบายอีกรอบได้ไหมเพราะเราแบบไม่เข้าใจยังไม่เก็ตนะคะ เราก็ใช้คำว่า pardon pardon เห็นไหมคะว่าขวัญน่ะจะมีการเเสียงสูงขึ้นนะคะในตอนท้ายประโยคนะคะ มันให้ความหมายว่าอะไรนะที่เธอพูดถึงมันหมายถึงอะไรนะคะ ก็ให้ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาคำที่สี่นะคะคือคำว่า excusez-moi นะคะ excusez-moi excusez-moi นะคะ ก็คือแปลว่าขอโทษเช่นเดียวกันนะคะ excusez-moi เนี่ยขวัญรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างที่จะทางการกว่าคำว่า pardon นะคะ ค่อนข้างที่จะทางการมากกว่านะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ในหลายๆสถานการณ์นะคะ สมมุติว่าเราไปเข้าเรียนสายนะคะ หรือว่ามาสายกว่าเวลานัดนะคะ เราก็ใช้คำว่า excusez-moi pour mon retard excusez-moi pour mon retard นะคะ ขอโทษด้วยนะคะสำหรับการมาสายของฉันนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ การขอโทษแบบที่เป็นทางการมากๆนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นภาษาเขียนก็ได้นะคะ ใช้เป็นภาษาเขียน หรือใช้เป็นแบบประกาศแปะป้ายประกาศนะคะ ในกรณีที่แบบ ขอโทษนะคะ ลูกค้าหรือขอโทษที่ทำให้ไม่สะดวกสบายในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขวัญจะลองยกตัวอย่างนะคะ เราสามารถใช้คำว่า veuillez m'excuser นะคะ ซึ่งแปลว่าเออฉันขออภัยด้วยนะคะ ได้โปรดให้อภัยฉันด้วยนะคะ หรือถ้าเป็นกรณีสมมุติว่าเป็นบริษัทห้างร้านนะคะ ที่อาจจะทำให้ลูกค้าไม่พอใจ สมมุติว่าอาจจะ เป็นลิฟต์นะคะ หรือบันไดเลื่อนเสียอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเขียนประมาณว่า Veuillez nous excuser pour la gêne occasionnée. Veuillez nous excuser pour la gêne occasionnée นะคะ แปลว่าขอโทษด้วยนะคะ ได้โปรดให้อภัยด้วยนะคะสำหรับความไม่สะดวกสบายนะคะที่เกิดขึ้น ในครั้งนี้นะคะ โอเคค่ะ ขวัญก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆนะคะสำหรับการกล่าวขอโทษนะคะ ก็เอาไปลองใช้ดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่คุณรู้จักนะคะเผื่อมีใครสนใจอยากเรียนภาษาฝรั่งเศสเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะขวัญมีช่องทางติดต่ออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือ Facebook ขวัญ French Story นะคะลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยกับขวัญได้นะคะ ถ้ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย